อาจจะบนล่างคือเราบ่แน่อาจจะ3ตัว
ค่ะ
แต่ว่าเป็นหยังลูกคือมัก แห้งอย่างนี้คือ80เพราะว่ามันตรงกับความฝัน
ค่ะ
เห็นบ่คือจังหอบเอากุ้งตีใส่ 91ก่อนจะทำพิธีนะฝันก่อนทำพิธีและงวดนี้ก็ฝันก่อนทำพิธีว่าไปตักเอาปลาปลาบ่มีเกล็ด
ค่ะ
สวิงมันก็เต็มกลมๆมันก็ศูนย์อยู่แล้ว ปลา7ปลา8นี่ โอ้ยตีบ่ยากเลย
ค่ะ
นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะวันที่ 12 ธันวาคม 2566 นะคะ แอดก็เดินทางมาที่วัดกุดแห่พัฒนารามนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะหลวงพี่โต้งเพิ่นก็จะทำพิธีนะคะ ขอพรขอโชคปู่กุดแห่นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะได้ 279 กับ 91 นะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เฮามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าหลวงพี่โต้งเพิ่นจะ นั่งขอปู่นะคะเพิ่นจะได้แนวทางตัวไหนมาฝาก FC นะคะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย โหตุสุขิตาโหตุปุรุปัชญายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปัชฌาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูปัชฌาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข สาธุสาธุสาธุ ลูกขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและผลบุญผลทานที่ลูกสวดมนต์ภาวนาค่ำคืนนี้ จงส่งผลไปถึงพ่อตาทิพย์พ่อกุดแห่พ่อปู่ชีปะขาวแม่นาคีอมรและหลวงปู่ใหญ่และพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา และภพภูมิทุกองค์ทุกท่านและนาคทุกองค์ทุกตนที่ปกปักณวัดแห่งนี้ผืนดินแห่งนี้ จงมารับเอาผลบุญผลทานที่ลูกสวดมนต์ภาวนาค่ำคืนนี้ด้วยเถิดขอให้ท่านทั้งหลายอุ้มชูอุดหนุนส่งผลักดันลูกให้สร้างวัดกุดแห่แห่งนี้สำเร็จสมดังปรารถนาด้วยเถิด
สาธุ สาธุ
ยะคาเมตรุวนะคหะเน เคหะวัตุมหิเกเต อุมมาจายันตุเทวาชระทรวิสเม ยะหากันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง
ปล่อยแล้ว ไลฟ์สดนี้ปล่อยแล้วนะคะปล่อยแล้วนะคะท่านผู้ชม
สาโทเมตุนันต
น่าจะทำพิธีขอโชคต่อเลยนะคะ
ุ ธัมมสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโร อายัมปทันตา
ตอนนี้หลวงพี่โต้งกำลังทำพิธีอยู่นะครับ
พอจบสักเทศธรรมพจน์ตามคำบทคำบัตรคำแปลและคาถา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี FC ทุกท่านทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดกุดแห่นะคะบ้านนาเหนือนะคะตำบลนาสา
ขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมานบน
อำเภออุบลรัตน์จังหวัด อุดรธานีนะคะท่านผู้ชม
ทั้ง16ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน
มีคนดูตัวเลขกับ
เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล
หลวงพี่โต้งเยอะมากนะครับผม
ตามยุคคนแบบโบราณสอนตัวปกป้องตาม
เดี๋ยวของ แรง
เปลี่ยนเวลานะคะ
นี้เนาะ
เปลี่ยนเวลาทำพิธีเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะขอให้มีโชคนะคะก็
กดแชร์ให้เยอะๆเลยนะคะ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวรอนะคะสักครู่นะคะคงจะได้ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญคุณพระธรรมเสด็จลงมาอยู่เบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จลงมาอยู่เบื้องขวา
ตอนแรกคุณว่าจะถวายผลไม้บัดนี้ก็เลยว่าขอต่อเรื่อยเลย นะ
ขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นสร้อย มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะกระทำการใดๆไม่ได้ประมาทพลาดพลั้งกุรุเทวนามิข้าพเจ้าขอยกกรธุลีโดยยินดีเคารพคำนับนบครูเฒ่าเก่าก่อน ครูปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนะโมกขอกกา อักขระของไทยลาวเขมรธรรมทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาจนจบ ข้าพเจ้าขออัญเชิญครูทั้งหลายเหล่านั้นจงมาชุมนุมณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยเถิด โอสาธุสาธุอุตาสะอุตาสะอาตนังโรมิ อะมุอะตะดุหุนะยะทะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ นาคีนาคะลาโภลาภะโภคาโภคะนะมามิหังปะสิทธิมัง นะโมพุทธายะมะอะอุ นิมนต์เด้อปู่เด้อนิมนต์นิมนต์ พ่อลบไปเด้อ พ่อลบให้กันหน่อย
ตอนนี้หลวงพี่โต้งกำลังทำพิธีนะคะนั่งเสือ กับปู่นะคะ
แสงมาก
คนมารุมยาว
ตอนนี้บรรยากาศสดๆนะคะอยากให้ได้ ดูบรรยากาศสดๆนะคะ
เป็นยังมาน้อยยมยมแมงเนาะ
เป็นแสงครับ
แสง
ครับ
สาธุทางยูทูบ เมื่อกี้นี้หลุดนะครับแบตหมด
อ่ะมาแล้วนะคะ
มาแล้วครับ
นาทีระทึกมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
FC
50อย่าบังบาทเด้อ50อย่าบังบาท นาทีระทึก
อยู่ที่นี่ที่เดียว
ก็ได้เยอะแล้วครับ
นาทีระทึกครับ
ก็บอกคนนางหาลงหาแน่น่ะ
ลงมาลงต่ำบ่
ครับ
นาทีระทึกเอา FC ครับ
เตรียมแคป
เตรียมแคปหน้าจอ
สาธุพร้อมกันครับ
โอ้
สาธุ
872 กับ 80 เห็นไหมพี่บุญธรรมอยู่แสง ตรงกับความฝันเลยนะคะ
872 กับ 80
872 80 ตรงกับความฝันเลยนะคะใครที่ได้ฟังความฝันเนาะ
872
872 80
FC พิมพ์ด้วยนะครับ872 80นะครับ872กับ80นะครับ
72
872กับ80
872 กับ 80 หมุนมาทางนี้นะครับอาจารย์
872
872
โอ้ยแจ้งขนาดเลย
อีกนิดนึงครับผมหันมาอีกนิดนึง
สีสะท้อนแสงสะท้อนแสง
มันสะท้อนแสง
872 กับ 80 นะครับ
872 80นะครับ
ชัดชัดบ่บาด
ใหญ่วันนี้ชัดเจนนะครับ 872กับ
หันมาแม่
ชัดเนาะ
80นะครับ
หันแม่จ้าหันแม่
โอ้ทางนั้นมึงอยู่
เอาบอกเอาเปลี่ยนทีละทางเนาะ
ครับผม
โอ้ เอากลับอยู่บ่แม่
80นะครับผม
โอ้
ให้พระอาจารย์เขียนให้เบิ่งอีก พออยู่ข้างในนะเฮาบ่ได้เห็นเพิ่นเขียน
ครับ นี่เด้อ
พี่น้องไทยกาฬสินธุ์ มาเรียน
โอ้ยจะแม่นน้อย
นี่บ่เขียนได้นี่บ่
8
กระดาษหน่อยใจใหญ่อยู่เด้อครับ
80
872
ขังวันไก่น้อยแม่ ไปมือลูกขังวันไก่น้อย ขังปันซุ่มไหมแม่